สวัสดีครับผม สายบรรทุกเราไป ส่งของฝั่งไหนกันบ้างครับผม มาเที่ยว ไปรับของของสิบเอ็ด รังสิต นครนายกรถเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับตอนนี้ผมกลับฝั่งกาญจนาตัดขึ้นด่วน รามอินทราแล้วครับ ตัดขึ้นด่วนรามอินทราแล้วรถติดกันบ้างไหมครับผม ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วครับผม ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนาน เปลี่ยนที่ทำงานใหม่แล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่แล้วครับ เพิ่งมาได้ถ่ายคลิปเนี่ยนะครับผม เจ็ดเดือนแปดเดือนครับเพิ่งถ่ายคลิป ชั่วโมง YouTube ลดครับพี่มาร์คครับช่วยผมหน่อยครับผมพี่มาร์ค ไม่ได้ถ่ายคลิปจนชั่วโมง YouTube ผมลดแล้วพี่มาร์คช่วยผมหน่อยครับผม ตอนนี้ห้าโมงเส้นด่วนรามอินทรารถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับผมอยู่ถึง อันนี้นะครับสุขาภิบาลห้านะครับผมลงสุขาภิบาลห้าก็รถไม่ค่อยมีครับ รถไม่ค่อยเยอะ สายบรรทุกเส้นนี้ก็กล้องเยอะเหมือนกันครับเส้นรามอินทรานี่ก็กล้องเยอะเหมือนกันนะครับสายบรรทุกเรา รถใหญ่ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ครับ วิ่งแต่รถกระบะสี่ล้อ หกล้อกันมีน้อยครับที่จะมาวิ่งเส้นนี้ติดเวลาแล้ว ติดเวลากันหมดแล้วก็วิ่งแต่กาญจนาอย่างเดียวนะครับ สายบรรทุกกันครับผมสวัสดีครับผมใครเข้ามา ดูคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับคอนเทนต์ผมไม่มีอะไร มาถ่าย อยากได้ชั่วโมงครบครับผม ชั่วโมงผมลดลงลดลงแล้วครับผม ไม่ขึ้นแล้ว ไม่ได้ถ่ายคลิปนานจัดนะครับผม ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปก็ชั่วโมงลดลงแล้ว พี่มาร์คทำไมให้แต่ลดลงลดลงพี่มาร์คไปดันขึ้นให้ผมหน่อยล่ะครับพี่มาร์ค พี่มาร์คครับพี่มาร์คผมอยากได้ชั่วโมงผมขึ้นน้อย จะตัดให้ผมลดลงลดลงทำไมล่ะพี่มาร์คครับผม ใครเลิกงานกันแล้วเนาะห้าโมงแล้วก็เลิกงานกันแล้วล่ะครับผม เลิกงานกันแล้วเลิกงานกันแล้วก็ตั้งวงนะครับผม เลิกงานแล้วก็ตั้งวงกันได้แล้วครับผมแกเหนื่อยแกเหนื่อย ด่วนรามอินทราลงนะครับผมด่วนรามอินทราลงนะครับน่าจะไปติดลงแยกบางนาโน่นนะครับผม น่าจะไปติดแยกลงบางนานะครับผม จะกลับกล้องผมกลับกล้องไม่ได้ครับถ้ากลับกล้องให้ดูข้างหน้านี่ลดลงนะครับ เหยียบได้เป็นร้อยครับ องอิงองอิงองอิงเพียงองอิงองอิงดันชั่วโมงให้หน่อยองอิงองอิงองอิงเพียง องอิงช่วยหน่อยองอิงช่วยหน่อยองอิงช่วยหน่อย ดันให้ชั่วโมงมันผ่านหน่อยองอิงองอิง จะได้เปิดสร้างรายได้ได้หน่อยองอิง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 เพียง ลดลงลดลงนะครับเลิกงานตอนเย็นก็ฟังนี้ลดลงนะครับผม ผมก็กลับจากคลองสิบเอ็ดมาตัดขึ้นด่วนรามอินทรานะครับ กลับจากคลองสิบเอ็ดครับผม คอนเทนต์อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับคอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรครับมา อัดคลิปเล่นคุยเล่นครับอยากได้ชั่วโมงครบ พี่มาร์คพี่มาร์ค ทำอะไรไม่รู้ครับพี่มาร์ค ทำชั่วโมงผมลดหรือว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลง YouTube ก็ไม่รู้ครับ แปดเดือนแล้วนะครับผมไม่ได้ถ่ายมันเลยลดลงลดลงอย่างเดียวครับ เจ็ดเดือนแปดเดือนเต็มนี่นะครับตั้งแต่ออกงานกับที่เก่ามาตั้งแต่ปีใหม่ เริ่มมกรามาเลยครับไม่ค่อยได้ถ่ายลงนะครับ กลับบ้านต่างจังหวัดแล้วก็กลับขึ้นมา เลาะหาสมัครงานใหม่ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับผม อย่างว่าเราไม่ค่อยได้วิ่งออกต่างจังหวัดก็วิ่งแต่ในกรุงเทพอย่างเดียวครับ ไม่รู้ไปถ่ายอะไรให้ดูก็ถ่ายแต่ถนนอย่างเดียวก็น่าเบื่อครับผม ถ่ายให้ดูแต่ถนนอย่างเดียวก็น่าเบื่อผมก็เลยไม่ คอนเทนต์ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับ นอกจากจะวิ่งมาเจอ แถวเจ้าพ่อแถวกาญจนาถ่ายคลิปส่งคลิปสั้นให้ดูได้ครับผม อ้าวนี่อะไรยางแตกครับ ยางแตก เพื่อนร่วมทางยางแตกแล้วครับแต่อยู่ฝั่งนั้นครับผมอยู่ฝั่งเดียวก็จอดพักได้ก็ได้ครับ ของเขาอยู่ขาเข้าลาดพร้าวเส้นทางขาขาเข้า ขาออกกาญจนาครับของของเราอยู่ขาเข้ากรุงเทพ อยากได้ชั่วโมงครบนะครับพี่มาร์คครับผม สายบรรทุกแล้วครับผมสายบรรทุก เอาไล่ๆกันไปอ้าวอ้าวอ้าวเบรกทำไมวะอ้าวเบรกทำไมวะฮัมเบรก เอ้ย ถือว่ารถแพงขี่ปาดซ้ายปาดขวาแต่ว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยากได้ชั่วโมงครบครับผมผมอยากได้ชั่วโมงครบครับ พี่พี่มาร์คเห็นใจผมหน่อยนะครับพี่มาร์คครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ แปดเดือนนะครับเพิ่งมานับหนึ่งนี่นะครับผมแปดเดือนเพิ่งมาถ่ายคลิป คลิปแรกนี่ครับคลิปยาวครับผม ไม่มีอะไรก็นี่แหละครับผมมาถ่ายคลิป มาอยู่โรงงานใหม่ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปคอนเทนต์ไม่ได้ไปไหนครับส่วนมากก็ไปบางบัวทองสุวรรณภูมิ บางน้อยเนี่ยครับวิ่งในกรุงเทพครับ ไม่ค่อยได้วิ่งสายไกลครับเลยไม่ค่อยมีคอนเทนต์เท่าไหร่ครับ มีแต่คอนเทนต์ถนนในกรุงเทพก็ เอฟ ซี น่าจะจำกันได้หมดแล้วครับผมอยู่ที่เก่าก็ถ่ายแต่ถนนให้ดูอย่างเดียวครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไว้เจออะไรใหม่ๆให้ดูครับ